สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2558 นะครับ วันนี้สวนมะนาวออมจ๋าจะนำเสนอ การค้ำกิ่งมะนาวนะครับก็คือเราจะทำคอกขึ้นมานะครับ เพื่อค้ำกิ่งมะนาวนะครับเพื่อป้องกัน การความเสียหายของกิ่งนะครับเนื่องจากลมแรงพัดกิ่งฉีกหรือ ลมแรงมากๆอาจจะพัด ไปทั้งต้นทำให้โคนต้นเนี่ยมันเกิดการโยกตัวได้นะครับซึ่งอันนี้มันจะไม่ดีต่อระบบรากของมะนาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ควรจะทำการ ค้ำต้นมะนาว นะครับวันนี้เราจะเสนอการทำเป็นคอกนะครับ คอกโดยก็คือมีเสานะครับหลักสี่มุมนะครับเป็นไม้ไผ่นะครับก็ลำไม่ใหญ่หรอกครับประมาณ นิ้วโป้งนิดๆนะครับใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยนึงนะครับ หรือใครจะมีทุนทรัพย์เยอะก็จะใช้ลำใหญ่ก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็เป็นท่อนลำไผ่ก็คือประมาณ2 เมตรนะครับทั้งหมดก็1เสา4ต้นนะครับแล้วก็มีไขว้กลางนะครับ4ลำแล้วก็ไขว้บน4ลำ4 3 12ก็เป็น12ลำนะครับทั้งหมดนะครับ ก็การยึดล็อกนะครับ เราก็จะยึดล็อกด้วย ผมใช้เกลียวปล่อยที่เขายิงหลังคานะครับ ยิงให้มันทะลุออกมาอย่างนี้เลยครับนะครับ เขาใช้สว่านยิงนะครับเป็นน็อตหัวเหลี่ยมยิงล็อกเข้าไปนะครับก็จะทำให้ทำงานง่ายหน่อยนะครับ ก็นะครับ มันก็จะ ทำให้มะนาวของเราเนี่ยนะครับ มี ลำไผ่เนี่ยเป็นตัวรับนะครับอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นเวลาลมตีลมโยกอะไรโอกาสกิ่งเขาจะหักเนี่ยมันก็ ยากขึ้นนะครับมะนาวเราก็จะสมบูรณ์เนี่ยครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ล็อกยิงถ้าใครไม่มีก็จะเอาสายอะไรเชือกอะไรรัดก็ได้ครับแล้วแต่ ความสะดวกของตัวเองนะครับ ส่วนถ้าสวนใครเยอะๆไม่สะดวกในการลากสายไฟเขาก็จะมีสว่านที่เป็นแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ ก็ใช้แบตเตอรี่เอานะครับก็ไม่ต้องลากสายไฟแต่ว่ามันอาจจะ ใช้อาจจะได้ไม่กี่คอกนะครับก็ต้องชาร์จแหละนะครับแต่ในไม้ไผ่เนี่ยก็คือเวลาเจาะเนี่ย ก่อนยิงเราควรจะใช้สว่านนำก่อนนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะ ไม้ไผ่นี่มันจะแตกแล้วก็จะฉีกนะครับ ทำให้ ความแข็งแรงของไม้ไผ่มันลดลงไปนะครับนี่ก็คือใช้สว่านยิงนำก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าสว่านต้อง ดอกเล็ก กว่าเกลียวปล่อยตัวนี้นะครับ แล้วก็ยิงเข้าไป ก็แค่นั้นเองครับ นะครับ ก็ลองทำดูนะครับสำหรับคอกมะนาวนะครับ ก็นิดนึงครับก็คือนอกจากเสาสี่ต้นแล้วก็คานบนคานกลางแล้วก็ยังมีไขว้ด้วยนะครับ ไขว้กากบาทแบบนี้ครับ ก็คือจะทำให้เขาแข็งแรงขึ้นนะครับ ไขว้กากบาทตรงกลางไขว้ไปมานะครับ ก็ทั้งหมดเป็น14ลำครับคอกหนึ่ง ไม้ไผ่ขนาด2 เมตร14ลำนะครับ สำหรับต้นมะนาวอายุประมาณสักตอนนี้ก็ปีกว่าๆแล้วครับ ปีกว่าๆปี4เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกราปี3เดือนนะครับ ประมาณปี3เดือนปี4เดือนนะครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับบางช่วงก็คือ ในการยิงบางครั้งก็ในการทำงานก็อาจจะต้องใช้ นี่ผมใช้สายไฟนะครับในการ รัด เพราะบางทีเราทำงานคนเดียวมันก็ต้องรัดประคองนะครับในการยิงอะไรก็จะเสร็จนะครับ ถ้าใครมีคนช่วยก็อาจจะไม่ต้องรัดก็ได้นะครับ นี่ก็คงพอเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็น พอดีแอบเห็นผึ้งเขากำลังผสมเกสร แอบถ่ายเขานิดนึงนะครับ ผึ้งนี่เป็นพระเอกของสวนเรานะครับเต็มไปหมดนะครับแต่นี่พอดี มัน ออกดอกผึ้งบินบนเต็มไปหมดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นพระเอกของสวนมะนาวด้วยนะครับผึ้งถ้าไม่มีผึ้งในการผสมเกสรมันก็ จะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะทำให้ผลเราหลุดร่วงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เขาบอกว่าผึ้งนี่เป็นพระเอกก็ว่าได้ครับนะครับ โฟกัสนะ โฟกัสยัง ไม่ยอมโฟกัส โอเคนะครับก็ไปลองทำดูนะครับ สำหรับคอกมะนาวนะครับ เพื่อความสมบูรณ์แบบของ ต้นมะนาวเรานะครับแล้วก็ทรงพุ่มของเรา นะครับจะได้ ปลอดภัยจากลมกระโชกแรงนะครับ แนะนำก็ ทำกันไปเลยงั้นลาด้วย ผึ้งน้อย ผสมเกสรตัวนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ